สุดท้ายก็มาถึงแล้วนะคะมาทักทายตอนนี้ตินั่งอยู่สถานีแล้วเมื่อสักครู่ อยู่ที่รถ มาตอนนี้นะประจำแท่นละ แท่นอะไร แท่นอะไรดีอะแท่นความเจริญนะคะ สวยไหม ดอกกุหลาบแล้วสวยเนาะ ให้ดูหน้านะคะหอบก็หืดก็หอบอยู่แล้วกินน้ำอะไรได้มั่งเนี่ยอ๋อน้ำชา น้ำชาก็ยังร้อนอยู่กินน้ำแร่แล้วกัน กระดกเลยนะเสียความสวยหมดเลย ขอกระดกนะ พี่เลี้ยงแมวก็ไม่ได้เอาน้ำแร่ที่ติกินมาให้อันนี้น้ำเก่าเมื่อวาน ถ้าเขาฉีดยาฆ่ามดเมื่อวานไม่รู้ยังอยู่ไหมไม่รู้ นะคะเดี๋ยว เหลือเวลาอยู่ประมาณสัก3 นาทีเนี่ยก็เข้าข่าวแล้ว นะแล้วประมาณสัก 11:15 นาทีนะติก็โซโล่วันนี้จะพูดเรื่องของ อาหาร5อย่าง ที่กินแล้ว เสี่ยงต่อการอาหาร5สิ่งสิ5สิ่ง5อย่างเนี่ย นะกินแล้วเกิดมะเร็ง คืออะไรบ้าง จริงๆมันเป็นเบสิกในความรู้นะ แล้วก็ที่บอกว่าจะมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังเมื่อวานนี้ ไม่บอกดีกว่า นะเดี๋ยวติขอเคลียร์งานติก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะคะถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามรับฟัง ที่คลื่น999แอร์มันพัดทรงผมนี่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยไปแล้วนะ คิดถึงบ๊ายบาย เดี๋ยว ยังไงดี ไว้ให้ติดูก่อนว่าวันนี้ติจะทำอะไรให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านมั่งไม่รู้ติจะเปลี่ยนชื่อแล้วดูชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ติยังไม่ได้เช็คถ้าใส่สีชมพูถ้าสีเนี่ยมันไม่แมทกันติต้องใส่หูฟังตัวนี้ หูฟังตัวนี้น่าจะแมทกว่าแต่นะ อันนี้น่าจะโอเคก่อนนะ อันนี้ราคาเป็นหมื่นนะมันเนี่ยแงอยู่แล้วเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะดังจังเลยอ่ะ ใช้ของติสิ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เสียงสวดมนต์เหมือนไล่ผีเลย <laughs> นะ โอเคแค่นี้นะคะบ๊ายบายหัวยุ่งหมดละบ๊ายบายค่ะ